สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ วันนี้เราจะคุยกับพี่บุรวียงจินดาในเวลา2 ทุ่มนะครับ สวัสดีครับพี่บุรวีครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ ประเด็นวันนี้คือ หมอดูวางฤกษ์แม้วหนีอ้าวยังไงครับ ใช่หมอดูเลย
คืออย่างนี้ เขาได้ฤกษ์แล้ว แต่วันไหน เดี๋ยวผมจะบอก เล่าให้ฟังนิดนึง แล้วครอบครัวนี้ตระกูลเนี้ย
ครับ
เขาชอบดูหมอเขาชอบวางฤกษ์ เลิกผานาทีอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับตระกูลนี้ คือหมายความว่าถ้าจะหนีเนี่ยนะ จะต้องนั่งรถ สีอะไร
เฮ้ย
แล้วก่อนออกจากบ้านเนี่ย จะต้องเอาเท้าซ้ายหรือเท้าขวาออกก่อน
เฮ้ย
หมอดูเขาจะดูจะขึ้นรถเนี่ยนะ เอาเท้าซ้ายออกก่อนออกจากบ้าน แล้วเวลาต้องมีนะต้องมีเศษนะเศษเป็น9อย่างเช่น 6.09 คือ 6:09 น.
เลข9ก็เป็นมงคลนะครับ9เข้าคุกนะฮะเข้าใจไหมฮะ9เข้าคุกอะไรต่อพี่
ก็จะก้าวเข้าคุกหรือจะก้าวขึ้นรถหนีไปไหนยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่ผมได้ข่าวมา ก็ไม่ยืนยันนะ ว่าที่กัมพูชาเขาห่วงมาก ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จฮุนเซน หรือภริยาคือท่านผู้หญิงราณี ได้มีการแอบไปหา หมอดูที่ สมเด็จฮุนเซนได้นับถือ คือดูหมอเนี่ย คนนี้มานาน ตั้งแต่ก่อนยังไม่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย30 ปีแล้ว ที่พระตะบอง
อืม อืม
แล้วดูว่ายังไงคือขอเล่าย้อนหลังนิดนึงเพราะหลายท่าน อาจจะยังไม่รู้ความเป็นมาเป็นไป ของ พี่แมวเขา คือไปถามเสียงประชาชนส่วนใหญ่ก็บอกว่า เฮ้ยติดคุกแน่ ไม่รอดแน่ไม่ไหวแน่ ส่วนใหญ่เสียงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆทีนี้จะหนียังไง ย้อนภาพให้ฟังนิดนึงพี่น้องทั้งหลายครับ ย้อนภาพให้ฟังนิดนึง นายทักษิณเนี่ยเขาขอเดินทางออกต่างประเทศ ในช่วง31กรกฎาคมถึง10สิงหาคมเมื่อปี51ไปดูกีฬาโอลิมปิกที่ปักกิ่ง ระหว่างที่ไปอยู่เมืองนอกเนี่ย 15-16 ปีเนี่ย แสดงความต้องการจะกลับบ้านมาประมาณสัก20ครั้งมั้งเท่าที่ผมนับได้นะ
อืม ใช่
อยากกลับมาเลี้ยงหลาน แต่ มันไม่มีโอกาสจริงๆ ถ้า พรรค ก้าวไกลไม่ชนะการเลือกตั้ง วันนี้
อืม
คนชื่อทักษิณชินวัตรก็ยังไม่มีโอกาสเหยียบแผ่นดินไทย เผอิญก้าวไกลมันชนะเลือกตั้ง แล้วพรรค เพื่อไทยได้มาอันดับสอง ที่จริงพรรคเพื่อไทยไม่มีโอกาสไม่มีสิทธิ์เป็นรัฐบาลเลย เหยียบหัวพรรค ก้าวไกลขึ้นมาเป็น นึกถึงบุญคุณเขาหน่อยนะ คุณเป็นรัฐบาลได้เนี่ยเพราะก้าวไกลนะ ทีนี้มันเกิดดีลลับสิเมื่อก้าวไกลเนี่ยเขามาที่หนึ่งก็เกิดดีลลับสิเพราะว่าเขาหาเสียงด้วยมาตรา112บ่อนแซะสถาบันอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังหลายคนก็รู้แต่ผมเล่าให้ท่านที่จำไม่ได้หรือว่ายังไม่เคยเข้ามาฟัง ก็มีการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว วันที่มา ก็เดินทางออกจากสนามบินชางฮีของสิงคโปร์ไปเตรียมตัวไว้เรียบร้อย นะนั่งเครื่องบินราคา 2,000 กว่าล้านบาท เป็นเครื่องบินกราฟสตรีม G650 บินมาเลยครับมาลงที่สนามบินดอนเมือง พอลงที่สนามบินดอนเมือง ตำรวจตม.เขาก็ตรวจ อะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็พาตัวไปส่งศาลฎีกา นี่ผมเล่าไม่ต้องละเอียดแล้วครับไปส่งศาลฎีกาแล้วก็กลับมาที่คุกที่ราชทัณฑ์ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นวันเดียวกันที่ ประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี แล้วก็เป็นที่น่าสังเกตสวซึ่งเป็นสวสายลุงป้อมนิดหน่อยแล้วก็สายลุงตู่เป็นส่วนใหญ่152คน ร่วมลงคะแนนเลือกเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเป็นบัญชีรายชื่ออันดับสองนะอันดับหนึ่งคือคุณแพทองธาร ที่จริงเนี่ย มันมีดีลลับลังกาวีที่เขาตกลงกันมาว่าเขาต้องการคุณ แพทองธาร มาเป็นนายกก่อน ก็คือต้องการจะ ทั้งพ่อทั้งลูกเลยอ่ะเอางี้ก็แล้วกันทำผิดพลาดก็เล่นทั้งพ่อทั้งลูกเลย แต่เขาขอไว้ว่ารอไปก่อนให้เอาเศรษฐาก่อนแล้วในที่สุดเศรษฐาก็ล้มคาศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ทีนี้มาถึงเรื่อง คุณทักษิณ พอตอนตกดึกหน่อยก็ป่วยเป็นนู่นเป็นนี่ก็ หามมาส่งที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น14อย่างที่เราว่า
ก็เรียกได้ว่ามาถึงเมืองไทยไม่ทัน24ชั่วโมงก็ป่วยทันทีเลยป่วยหนักป่วยเพียบเปื่อมป่วยใกล้ตายอะฮะ ก็ตกใจกันกับทั้งประเทศนะครับ ป่วยไวหายไวด้วยไงต่อครับพี่
ใช่ก็มาพักชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ ก็มาพักชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ ก็เป็นที่รู้กันว่า อีป่วยทิพย์ไง คือนอนบ้างไม่นอนบ้าง นอนบ้าน บ้างกลับมาเรือนจำบ้าง จนมีนักกฎหมายบางคนเขาบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ ผมจำได้ให้สัมภาษณ์รายการคุณนุ่ว อาจารย์เจต ธงนวนิก บอกว่าถ้านอนโรงพยาบาลตำรวจแล้วไปบ้านเนี่ย มันเข้าข่ายข้อหาแหกคุก นะความปรากฏอยู่ที่ศาล ฉะนั้นนักโทษที่ถูกจับได้แล้วเนี่ยแหกคุกหลบหนีเนี่ย ไปดูประมวลกฎหมายอาญามาตรา 190 ต้องมีคดีเพิ่มขึ้นนะจำคุกไม่เกิน3ปีแล้วปรับไม่เกิน 60,000 บาททั้งจำทั้งปรับ ผมไม่ใช่นักกฎหมายแต่ผมจำกฎหมาย เปิดดูกฎหมายแล้วมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน ทีนี้ คุณทักษิณได้พักโทษเมื่อวันที่18 กุมภาพันธ์ ปีที่แล้ว หลังจากติดคุกมา180วัน ติดคุกมา180วันและได้รับใบบริสุทธิ์เมื่อวันที่31สิงหาคม
เดี๋ยวก่อนนะพี่ปรวีจะบอกว่าติดคุก180วัน มันดูทะแม่งทะแม่งเอาเป็นว่า อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ180วันดีกว่าฮะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะได้ว่าใกล้เคียงความจริงนิดนึงอะฮะเพราะยังไม่แน่ใจเลยว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยถือว่าเป็นคุกหรือเปล่าอะฮะแล้วไงต่อครับพี่
ใช่ใช่ใช่ เอาแปลเป็นว่าได้พักโทษหลังจากติดคุกแล้ว180วัน ทีนี้หลายคนที่บอกว่ายังไม่มั่นใจว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเป็นคุกหรือเปล่าตรงนี้ เป็นคุกหรือเปล่าบางคนบอกว่าเป็นคุกบางคนบอกไม่ใช่คุกสรุปได้ว่า31สิงหาคม ปีที่แล้วเขาได้ใบบริสุทธิ์แต่คุณชาญชัยเนี่ยเอาไปร้องต่อศาล2 ครั้ง 3 ครั้ง2 ครั้งนะ ศาลตีตกหมดครั้งที่3ก็ตีตกว่าไม่ใช่ผู้เสียหาย แต่ศาลใช้คำว่าความปรากฏ ศาลเป็นเจ้าภาพเองอย่างที่เรารู้กันอยู่ให้ส่งเอกสารต่างๆ ภายใน30วันแล้วก็วันที่13เดือนหน้า จะดำเนินการไต่สวนหรือจะตัดสินคดีเลยก็แล้วแต่เพราะศาลฎีกาเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ไต่สวนดูจากหลักฐานต่างๆแล้วก็ตัดสินคดีเพราะมีหลายคดีอย่างเช่นสส ใช่ไหมที่โดน ห้ามเล่นการเมืองตลอดชีวิตบ้างไปทำนู่นทำนี่เสียบบัตรแทนการบ้างเนี่ยอย่างเสียบบัตรแทนการนะ3 คนของพรรคภูมิใจไทย ยังติดคุกตั้ง9 ปีเลย9 เดือนเลย ติดคุก9 เดือนนะ แล้วก็ ตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตด้วย มันแล้วแต่ศาลว่าจะว่ายังไง ทีนี้สิ่งที่ทักษิณเนี่ย เขากลัวที่สุด ไม่ใช่คดีนี้นะ คดีที่เขากลัวที่สุดคือคดี112 คดีนี้เขาไม่กลัวหรอก ถามทำไมไม่กลัว เพราะรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินตอนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทำระเบียบการคุมขังไว้เป็นการทำเพื่อเขาบอกมีคนเขานินทาว่าทำเพื่อคุณยิ่งลักษณ์กับคุณทักษิณ ว่าด้วยการคุมขังในสถานที่คุมขัง 2566 ของ กรมราชทัณฑ์ เขาใช้คำว่าระเบียบจำคุกนอกเรือนจำของกรมราชทัณฑ์ ให้ นักโทษ ไปติดคุกที่บ้านได้ที่วัดได้โรงเรียนได้ป่าช้าได้อะไรกันเนี่ยแล้วแต่จะไปติดคุกที่ไหน นะ แล้วแต่คณะกรรมการ ให้นักโทษโดยไม่ต้องเข้าเรือนจำว่างั้นเถอะ แล้วเขาก็มีคณะทำงานนะผมอ่านแล้ว อ่านระเบียบอันนี้แล้วมีคณะทำงานการพิจารณาคุมขังนอกเรือนจำเช่นรองอธิบดีเป็นประธาน มีกรรมการซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยงานในราชทัณฑ์กรมต่างๆมากมายก่ายกอง ฉะนั้นเมื่อศาลบอกว่าเขาต้องจำคุกเพราะว่านอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจไม่ได้ติดคุก ศาลก็พิพากษาให้ติดคุก1 ปี เพราะไม่ได้ติดคุก ทีนี้คำพิพากษาของศาล ก็เป็นหน้าที่ของตุลาการของศาลพิพากษา แต่หน้าที่บริหารโทษเป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ใช่ไหมครับ เอาตัวไปบริหารโทษ เมื่อไปบริหารโทษ เขาก็เอาระเบียบไอ้จำคุกนอกเรือนจำเนี่ย เอามาใช้กับคุณทักษิณได้ เท่าที่ผมเข้าใจนะจะเข้าใจผิดหรือถูกไม่รู้ แต่เป็นระเบียบของกรมราชทัณฑ์ ที่เขาร่างไว้ที่ทำไว้ตามกฎหมายสมัยที่นายสมศักดิ์เทพสุทินเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแต่ถามว่าทำไมเขากลัว กลัวเรื่อง112ไง กลัวเรื่อง112เพราะ112เนี่ย มันไต่สวนมูลมันไต่สวน โจทก์จำเลยเดือนเดียวเลยครับ คือเดือนกรกฎาคม
อืม
เดือนเดียวจบหมดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยศาลเขียนคำพิพากษา เมื่อเขียนคำพิพากษาแล้วเนี่ย หลายคนก็รู้ว่าต้องติดคุกไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีอยู่แล้ว เมื่อติดคุก6 ปีเนี่ยเขาก็หิ้วคุณทักษิณ ต้องเข้าคุก แล้วไอ้คำสั่งที่ราชทัณฑ์ว่าไว้ให้ติดคุกที่บ้านได้เนี่ย มันไม่ถึงปีแต่ไอ้คุกตอนหลังนะมันมากกว่าก็ต้องยกเลิกอันเก่า ยกเลิกอันเก่าที่ติดคุกที่บ้านแล้วเข้ามาติดคุกในเรือนจำ นี่ผมมองอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็มองอย่างนี้เท่าที่ผมฟังจากคนใกล้ชิดของเขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาไม่กล้าเสี่ยงครับ เขาไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าเสี่ยง ฉะนั้นเมื่อไม่กล้าเสี่ยงทำไงอ่ะก็เหมือนกับที่หลายคนคิด หนีครั้งที่สอง ทีนี้จะหนีครั้งที่สองอย่างไร
อืม
มีคนเป็นห่วงเขาเยอะ เพื่อนรักเขาที่พนมเปญเขาก็เป็นห่วง เป็นห่วงจากใจจริงหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเป็นห่วงกลัวไม่ได้ส่วนแบ่ง ไม่ได้ส่วนแบ่งพลังงานใต้ทะเลหรือเปล่าคนละครึ่ง
โอ้ เป็นไปได้นะครับพี่บรวีถ้าคุณทักษิณเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนจำหรือว่าบินรอบที่2เนี่ยบินหนีไปรอบที่2เนี่ยสมบัติใต้ท้องทะเลที่แบ่งกันคนละครึ่งกับทางกัมพูชาก็หายไปเลย ก็ปิ๋วว่าพูดง่ายคือปิ๋วเลยฝันของคุณฮุนเซนเนี่ยก็สลายไปนะฮะท่ามกลางความตบมือกระทืบเท้าของคนไทยฮะสะใจแล้วไงต่อครับพี่
คือเวลานี้มันพยองใหญ่ไง กัมพูชาพยองใหญ่ ไปดูชายแดนอีกด้านหนึ่งสิ ปราสาทตาเมือนธมอ่ะ มันพยายามจะบุกเข้ามาจะบุกเข้ามา ถามทำไมอ่ะ เรียกว่ายั่วยุทหารไทย อันนี้ก็คุยกันไปเยอะแล้วเอาละผมจะไม่คุยถึงตอนนั้นเลี้ยวมาตอนถึงไฮไลท์
อืม
นะไฮไลท์ ของรายการนี้ ก็คือแล้วสรุปแล้วเนี่ย เขาไปให้หมอดูวางฤกษ์ว่า จะหนีมึงยังไงวันไหนอะไรยังไง แต่ผมไม่ไปรู้เขาหรอกมันรู้ไม่ได้หรอกแต่ผมมีเพื่อนว่า ไปถามเพื่อนบอกเฮ้ยที่สมเด็จฮุนเซนไปดูหมอเนี่ย เขาบอกไม่มีนะมีแต่ ท่านผู้หญิงราณีหรือว่าคนในครอบครัวเขาไปดูให้ที่พระตะบอง ว่าควรจะทำยังไงดีตอนนี้ดวงทักษิณเป็นยังไง เขาบอกดวงตก
อืม
ดวงตกแน่นอน แล้วหมอดูที่พระตะบองเนี่ย เขาบอกกับเพื่อนผมที่เป็นสื่อในพนมเปญนะ เขาสนิทกัน แล้วคนเนี้ยดูหมอให้กับ สมเด็จฮุนเซนกับครอบครัวของสมเด็จฮุนเซนมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปี เขาก็เลยบอกว่า หนีไม่ได้ เพราะมีอะไรขวางอยู่ มีอะไรขวางอยู่ว่า คุณทักษิณหนีไม่ได้
อุ้ย
เขาบอกมันมีอำนาจลึกลับขวางอยู่ที่เขาไม่ยอมให้หนี แล้วจะต้องติดคุก นี่หมอดู
อืม
ที่เขมรพูดนะ ผมก็เลยย้อนไปดู
อืม
ลิวไอ้นั่นดิวลังกาวี ซึ่งเขาฉีกดิวทิ้งแล้ว ดิววันนั้นตกลงกันว่าให้คุณทักษิณเข้ามาสร้างความเจริญให้บ้านเมืองทำเศรษฐกิจให้มันดีผลสุดท้าย ไปเอาเรื่องคาสิโนหรือเอาเรื่องบ่อนการพนันซึ่งรัฐธรรมนูญก็ห้ามอยู่แล้ว แล้วก็บอกเข้ามาเนี่ย รับปากไว้ ว่าจะสร้างความสามัคคีปลองดองในหมู่คนไทย แม่งเข้ามานี่โอ้โหเดี๋ยวด่าคนนู้นด่าคนนี้โอ้โหเละเทะไปหมด ไม่ได้มีปรามความปลองดอง ไม่ได้มาแก้ไขปัญหาบ้านเมืองมาแก้แค้น นี่คือผิดหลักการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขาเห็นว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้ว แล้วก็พวกเราก็ได้ยินข่าวมานะของผู้กำกับ ที่เขากำกับการอยู่ นะ ที่เขากำกับการอยู่ครับ รัฐพันลึกอ่ะ ซึ่งเขาไม่ยอมไง เขาไม่ยอมให้หนีไปอีกแล้ว นะจะเล็ดลอดไปทางไหนไม่รู้ ทีนี้หมอดูเขมรนี่ที่พระรัตบองเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าดวงมันออกอย่างเนี้ยจะไม่ได้ออกนอกประเทศ เพราะมีการขวางกั้น
เฮ้ย
มีการขวางกั้น
เฮ้ย ใครใจดำอะครับพี่ปุรวีจะสกัดกั้นไม่ให้คุณทักษิณหนีออกนอกประเทศ ปล่อยเขาไปเถอะครับคนไทยบอกว่าให้ปล่อยไปเถอะออกไปเถอะ
ปล่อยยังไงล่ะครับคดีเขามีอยู่ประกันตัวที่ชั้นศาลอยู่ จะออกนอกประเทศต้องขออนุญาตศาลอยู่แล้ว ในคดี112มันออกไม่ได้ ยังไงก็ออกไม่ได้แล้วยังคดีใหม่ถ้าวันที่ศาลนัดเนี่ยไม่ไปเนี่ย
อืม
วันที่13ไม่ไปเนี่ยถ้าศาลเกิดพิพากษาขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องไปมอบตัว ฉะนั้นเขาก็ต้องไปก่อนแล้วไปจะเอาวันไหนอะไรยังไงอย่าลืมนะหน่วยความมั่นคงเขาติดตามทุกฝีก้าว ว่าคุณจะออกทางเครื่องบินคุณจะออกทางน้ำคุณจะออกทางบก ฉะนั้นเพื่อนที่เป็นสื่อเนี่ยเขาบอกว่าหมอเนี่ยคนเนี้ย ใครไปดูเนี่ยค่าดูแพงนะ199เหรียญ US ที่พัตตาบอง เขาพูดอย่างนี้เขาบอกหนีไม่ได้ ผมก็เลยลองดูกับหมอที่ดังๆในพม่าดูสิ ผมโทรศัพท์ไป2 วันแล้วตอนที่ปิดงานเนี่ยผมก็โทรไปเฮ้ยมึงไปนู่นหน่อยวะ ไปบ้านของหมอดูอีที หมอดูอีทีดัง
อืม
ผมเคยไปดู
ใช่
เสีย 30,000แต่ผมเนี่ยได้ส่วนลดจากเพื่อน เขาเก็บผม 20,000 บาท แล้วดูแม่น นะตอนแรกดูเนี่ยเขาตกฟักดอลลาร์เราไปเราเอาดอลลาร์สหรัฐไป ฟักดอลลาร์มาอันนึงเลือกมาแล้วกำไว้ นะ แล้วหมอแกก็จะเขียนเลย แล้วให้เราคลี่ดอลลาร์ดูโอ้โหมันตรงกับเลขทุกตัวเลยของดอลลาร์
โอ้
แบงก์ดอลลาร์ตรงเปี้ยเลย แล้วเขาก็เริ่มดู รัฐบาลพม่าเชื่อถือเขามาก บอกว่าพม่าเนี่ยจะเกิดอะไรอ่ะ สึนามิน้ำท่วมใหญ่ให้ย้ายกรุงเมืองหลวง เขาก็เลยย้ายไปที่เนปิดองอ่ะนั่นก็คือ รัฐบาลพม่าได้เชื่อหมอดูอีทีหมอดูอีทีเนี่ยนะตอนนี้ตายไปแล้วเมื่อเดือนกันยายนเมื่อปี2560 ชื่อจริงก็ชื่อนางสวยวินหรือ
อืม
ET คนก็เรียก ET คือ ET หรือชื่อเล่นๆก็ชื่อมะขุยแต่ตอนนี้น้องสาวเขาเนี่ยคือหมอดูอีทีท่านไม่ได้พิการมาแต่กำเนิดมาทีหลัง
อืม
มาพิการทีหลังพูดไม่ได้ นะมืองอแขนงอแล้วก็มีน้องสาวชื่อมาติตี้ ที่เป็นหมอดูแทนตอนนี้ที่ผมไปให้เพื่อนไปคุยกับมาติตี้ นาติตี้คือค่าดู 30,000แต่เราไม่เสียหรอกเขาเป็นพวกกันเขาเป็นนักข่าว นะ เดือนหนึ่งเขามีรายได้ตอนหมอดูตีตี้อยู่นะไอ้หมอดูอีทีอยู่นะ350 ล้านบาทถ้าเป็นเงินไทย
โอ้
หมอดูอีทีบริจาคสร้างโรงพยาบาลสร้างนู่นสร้างนี่ แล้วเขาเคยทำนายไว้นะ ว่าพม่าเนี่ยจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่พร้อมกับเมืองไทยโอ้โหผมขนลุกเลย
โอ้
หมอดูอีทีทำนายไว้ก่อนนะ ว่าจะเกิดแผ่นดินใหญ่ในพม่าพร้อมกับเมืองไทย แล้วมันก็เกิดจริงๆทำให้ตึกสตงถล่มไง นี่คือหมอดูอีที ที่ได้ ที่ได้เสียไปแล้ว ตอนอายุ58ก็ปิดกี่ปีละ60ปีนี้มัน67 68ก็หลายปีแล้ว7ปีแล้ว ใช่ไหม เนี่ยเคยดูไว้ว่าอย่างนี้ แล้วถามว่า อ้าวแล้วเป็นยังไงชะตาชีวิตของทักษิณ หมอดูซึ่งเป็นน้องสาวชื่อมาติตี้เนี่ยเขาก็ไปค้นของเก่าเพราะเขารู้จักคุณทักษิณพอไปกับภรรยาไปกับคุณหญิง ไปเป็นคณะเลยเขาก็รู้จักตอนนั้นหมอดูอีทีบอกว่าจะไม่มีแผ่นดินอยู่ด้วยนะ
อืม
โกรธ หน้ามึนเลยโกรธไม่พอใจ แล้วก็เป็นอย่างที่หมอดู อีทีพูดคือไม่มีแผ่นดินอยู่มา16ปีไง ต้องลี้ภัยไปอยู่ดูไบไปอยู่อังกฤษอะไรเนี่ยตอนนั้นนะ แล้ววันนี้เขาก็ ค้น ของเก่านะ ที่พี่สาวเคยดูไว้เอามาดูปะเผอิญไปเจอเข้าแล้วเขาก็เอาดวงมาดูอีกทีหนึ่ง นะเขาบอกเอ๊ะเหมือนกับเคยทำนายมาก่อน แล้วคราวเนี้ย เขาบอกเหมือนกับคุณทักษิณต้องคำสาป
อืม
ผมขนลุกผมก็ตกใจเอ๊ะคำสาปอะไรวะ อ๋อหลวงตามหาบัวหรือเปล่า เพราะหลวงตานี่เป็นพระอริยสงฆ์นะ
อืม ครับ
ขนลุกเลยคือท่านพูดอะไรเนี่ย คือท่านสงสารประเทศไทยไง แล้วถ้าได้คนดีเนี่ยท่านคงไม่มา กวนหรือมาอะไรแต่นี่พระท่านเป็นพระอริยสงฆ์ท่านเห็นว่า ไปกันใหญ่แล้วบ้านเมือง พระพุทธศาสนาจะอยู่ตรงไหน ผมไม่เคยเห็นพระที่ ท่านร้องไห้ถ้าดูในคลิปนะ ท่านร้องห่มร้องไห้ แล้วนี่ไม่เกี่ยวกันนะหมอดูอีตีหมอดูมาติตี้นะเขาก็บอกว่าเหมือนกับมีต้องการเขาเรียกเหมือนกับ ต้องคำสาป ไอ้นักข่าวซึ่งเป็นพวกเป็นน้องๆผมอะที่รู้จักกันมานาน เขาก็บอกว่ามาแบบเดียวกันคือเสมือนไม่มีแผ่นดินอยู่ แบบเดียวกันที่เคยที่ทำนายมาก่อนเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ประมาณ16 10 17 18 ปีที่แล้วก่อนที่จะ ขอเดินทางไปดูกีฬาโอลิมปิก นี่คือเรื่องราวมันมาสัมพันธ์กันตรงนี้ครับ มันมาสัมพันธ์กันตรงนี้เป๊ะเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น นี่คือบ้านเมืองมันถึงเป็นอย่างนี้อยู่มาคุณสังเกตเห็นไหม คุณรัฐบาลทำอะไรไม่ขึ้นเลย นโยบายที่ทำไว้เนี่ยทำไม่สำเร็จนอกจากเอาเงินไปแจก แล้วกลัวจะไปเอาเงินจากนู้นจากนี่มาแจกแล้วก็จะขึ้นภาษีที่เขาด่ากันเละหมดตอนนี้เละเทะหมดบางคนถามว่าไง ก็บอกบ้านเมืองจะอยู่ได้ก็ต้องมี entertainment มีคาสิโนที่จะทำให้บ้านเมืองเจริญ มาออกอย่างนี้ครับหลังจากออกไปพูดรวมการเฉพาะกิจอะไรโทรทัศน์เมื่อ 2-3 วันนี้ แล้วไปดูสิครับ ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยขาดความรู้ความสามารถขาดเจตนาเจตจำนงในการแก้ปัญหาประเทศไม่มีความรับผิดชอบเศรษฐกิจล้มเหลว แต่งตั้งรัฐมนตรีก็แบบคุณขอมา ขาดภาวะผู้นำปล่อยให้พ่อชักจูง นะทุจริตคอร์รัปชันเต็มไปหมดนี่ก็จะสร้างนู่นสร้างนี่ทุกปัญหาของรัฐบาลเนี่ย มาจากนายกรัฐมนตรีคนนี้ครับ ผมถึงบอกว่าพอแล้วไปเถอะ ผมก็มาเปิดดู นะ มาเปิดดูตอนที่เขาเข้ามาเป็นรัฐบาลพรรคเนี้ย นะเข้ามาเป็นรัฐบาลนะดูที่ล้างผลาญจริงหรือเปล่า ถลุงเป็นร้อยล้านไปประชุมเอเปก เดินสาย world tour ช้อปปิ้งกินหรูอยู่สบายมื้อละ12 ล้านวันละ12 ล้าน นะไปเยือนนครลอสแอนเจลิส นครลอสแอนเจลิสประชุมผู้นำ ร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกเมื่อ13ครั้งที่31ที่กรุงลิมาประเทศเปรู10 ถึง 18พฤศจิกาปีที่แล้วเราไปแวะ LA ไง นอนโรงแรม5ดาวนะ นอนโรงแรม5ดาวนะครับไม่ใช่ธรรมดาเลย นะแล้วก็ไปไหนไงเดือนมกราปีนี้เดือนมกราไปสวิตเซอร์แลนด์นครซูริกไปประชุม World Economic Forum ประจำปี 2568 20 ถึง 26 25 มกราคม 68 เห็นไหม ไปใช้จ่ายกันเลอะเทอะหมด ไปเปิดโรงแรมหรูตอนไปเยือนอเมริกาเนี่ยก่อนจะไปลิมาเนี่ย ระหว่าง 10 ถึง 18 พฤศจิกาถลุงไป100 ล้าน ถลุงไป100 ล้านครับไอ้ World Tour เนี่ยเหมาเครื่องบินไปเลย คือใช้เงินไม่ประหยัดเลยในขณะที่พี่น้องประชาชนเนี่ย เขาไม่มีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อ แล้วนี่จะมาซ้ำเติมอีกโดยการจะขึ้นแวต นี่มันคืออะไร มันคืออะไรผมไม่เข้าใจเลยจริงๆนี่คือความทุกข์ของประชาชนนะ คุณแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลย ถึงเวลาก็แก้ปัญหาครอบครัวเอาไปดูหมอมาก็เตรียมจะ หนีได้หรือเปล่าเนี่ย นะเพราะเวลานี้คุณเข้ามาติดกับดักแล้วนะ ผมมั่นใจว่าคุณไม่สามารถจะหนีไปได้เพราะผมเชื่อ หมอเขมรคนนี้ เพราะสมเด็จฮุนเซนดูไว้เนี่ย ไม่เคยพลาด ผมมั่นใจว่าคุณจะหนีไม่ได้ เพราะเขาไม่ให้คุณหนี ถามทำไมหนีไปก็โล่งอกไปสิไปเลยไป พอไปแล้วเนี่ยคุณก็ไปแล้วแต่ทั่วโลก บอกว่าที่นั่นเชิญไปที่นี่เชิญไปแล้วคุณก็เอาประเทศไทยเนี่ยไปด่าในเมืองนอก เหมือนกับที่มีเรื่องมาแล้วที่เกาหลีใต้ที่พาดพิงไปถึง ในหลวงร.9เห็นไหมจะเป็นคดีในเวลานี้ แล้วเป็นเรื่องใหญ่นะแล้วคนที่แจ้งความคือผบ.ทบ.ผู้บัญชาการทหารบก เขาไม่ยอมหรอกครับเรื่องอย่างนี้ฉะนั้นที่เปิดรายการวันนี้ด้วยการบอกว่าหมอดูวางฤกษ์ที่แม้วจะหนี วางฤกษ์ที่แม้วจะหนี เขาวางฤกษ์ให้แล้ว แต่ฤกษ์จะหนีเนี่ยมันจะสำเร็จหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ แล้วฤกษ์อะไรของเขาผมไม่รู้ผมจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะเขาไปวางไว้ที่ไหนอะไรยังไงฤกษ์ของเขาผมไม่รู้ได้หรอก นะไม่รู้แต่ที่เล่าให้ฟังนะก็เป็นเรื่องที่ผมไปให้หมอดูที่เขาเคยดูมาแล้วก็ดูต่ออย่างที่พม่าเมียนมาหมอดูอีทีแล้วตอนน้องสาวเขาดูอยู่ตอนนี้หรือที่เขมรที่กัมพูชาที่สมเด็จฮุนเซนเคยดูผมก็มั่นใจว่าเขาคงไปให้หมอดูคนนี้ดูดวงดวงมันก็ออกอย่างเนี้ยอย่างที่ผมบอก มันมีอะไรมาขวางอยู่ไง ส่วนเขาจะดูฤกษ์ดูยามกับหมอดูไทยหรืออะไรยังไงผมไม่ทราบเขาจะไปวันไหนอะไรยังไงไม่ทราบแต่มันใกล้เข้ามาแล้ว เขาจะหนีได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบ เรื่องอย่างนี้ยังไม่มีใครรู้แต่ถามว่าในใจเขารู้ไหมว่าเขาต้องติดคุกอีกเขารู้อยู่แล้ว เขารู้อยู่แล้ว ว่าเขานอนโรงพยาบาลตำรวจหรือเปล่า แล้วเขากลับไปนอนบ้านหรือเปล่าสลับกันเวลาพบ เวลานัดแขกมาอยู่ที่นั่นหรือเปล่า ผู้คนสงสัยกันมาก นี่เลยครับคือเป็นเรื่องราวที่เอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่บุรวียมจินดานะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็ตลอดเกือบปีอะครับที่คุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ผมก็พยายามจะส่องหาว่าคุณแพทองธาร มีความดีตรงไหนมีความสามารถตรงไหน หาได้เจอแล้วครับเจอเรื่องหนึ่งคือคุณแพทองธารเป็นคนที่กตัญญูต่อพ่อนะครับพ่อให้เป็นนายกเธอก็เป็นแต่ คุณแพทองธารต้องกตัญญูต่อแผ่นดินด้วยนะครับ ประเทศไทยไม่สามารถที่จะมีนายกที่ไร้ความรู้ความสามารถได้ คุณอุ๊งอิ๊งควรจะต้องกตัญญูต่อแผ่นดินที่คุณเกิดคุณโตและคุณอาศัยอยู่แผ่นดินนี้คุณจะให้แผ่นดินนี้ เสื่อมถอยทรุดทรามจากการบริหารงานของคุณที่ไร้ขีดความสามารถทั้งรัฐมนตรีทั้งหมดที่มันมีอยู่ปัญหาอยู่เต็มประเทศนะครับวันนี้คุณจะทำอย่างเดียวคือคุณจะผลักดันคาสิโน ถ้าคุณจะผลักดันคาสิโนเราประชาชนทุกคนจะผลักดันให้คุณและคุณพ่อคุณ เข้าคุกครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร 02 016 0000 หรือ Line @tv999